อยากให้คนมีปัญหาปวดเข่า เข่าเสื่อม เก๊าท์กำเริบ มีอาการปวดบวมอักเสบ ลุกโอยนั่งโอย เสียตังค์ฉีดยาแก้ปวดที่ร้านหมอเป็นประจำ แถมบางคนใกล้จะผ่าแล้ว ลองทางเลือกสมุนไพรสูตรนี้ดูค่ะ วัตถุดิบง่ายจากในครัว อย่างมะกรูดและข่า เมื่อได้วัตถุดิบทั้งสองรายการแล้วฟังแล้วทำตาม ก่อนฟังอย่าลืมแชร์นะคะ เมื่อได้ข่ามาแล้วล้างทำความสะอาดหั่นเป็นแว่นแบบนี้ใช้โดยประมาณ 1 ขีด ยิ่งหั่นเล็กได้ยิ่งดี เพราะสรรพคุณทางยาจะออกมาเจือปนในน้ำได้ดี ในส่วนข่าที่หั่นแว่นหากนำไปบุบทุบเพิ่มอีกรอบก็จะยิ่งดี ไม่จำเป็นจะต้องโขลกให้ละเอียด แค่ตีพอแตกๆแบบที่เห็นในคลิปเลย ในส่วนของมะกรูดใช้โดยประมาณ 2-3 ผล แนะนำให้ล้างทำความสะอาดขัดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ใส่ลงในโหลแก้ว ช่วงที่ใส่โหลแนะนำให้ทำเป็นชั้นๆสลับกันระหว่างข่าและผลมะกรูด ทำแบบนี้วนไปจนกระทั่งวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้เต็มโหลหรือหมดเท่าที่เตรียม เติม 40 ดีกรี และทำการดองโดยประมาณ 20-30 วัน หลังจากนั้นเราจะกรองใช้เฉพาะส่วนน้ำ นำน้ำที่ได้มาฉีดพ่นบริเวณที่ปวดไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าแขนขา หรือจะนำไปถูนวดทาบริเวณปวดบวมอักเสบ ช่วยบรรเทาปวดภายนอกได้ชะงัก ใครที่มีอาการปวดชาเข่าบวมอักเสบ ไปทำกับสูตรง่ายๆสูตร